สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พรรณีมาทำบุญเนาะค่ะเนาะ ญาติโยมเพิ่นก็มาทำบุญวันวิสาขบูชาค่ะ ตรงกับวันเกิดของพระราชินีนะคะ นี่ค่ะ ญาติโยมมาทำบุญ คนกับแม่ออกก็บ่ทันได้มาหลายดอกค่ะ บ้านนี้มีแต่แม่ออกค่ะ พ่อออกบ่มี พ่อออกเป็นบุญเป็นทาน พ่อออกบ่ค่อยมีค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เริ่มทยอยมาเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็ นี่แหละค่ะ หลวงพ่อมีรูปเดียว <coughs> รูปหนึ่งเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปธุระ บ้านน้อยๆ ค่ะ บ้านน้อยๆ บ่บ้านใหญ่ ที่เห็นเรื่อยอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ แม่พรรณีก็มาถ่ายเอาทั้งวัด ส่วนทั้งวัดทั้งวา ให้เบิ่งเรื่อยอยู่ดอกค่ะ นี่ค่ะ ญาติโยมเพิ่นก็มาเรื่อย ทยอยมาเรื่อย นี่ค่ะ ธรรมชาติบริเวณวัดของวัดแสงอุทัย บ้านแม่พรรณี วัดแสงอุทัย บ้านหนองเวง นี่นะคะ อันนี้หลวงพ่อขอค่ะ หลวงพ่อขอเนาะค่ะเนาะ หลวงพ่ออินแปง เพิ่นก็เอิ้นค่ะ หลวงพ่ออินแปลง อีกชื่อหนึ่งของเพิ่นค่ะ หลวงพ่อขอกับแม่นเนาะค่ะ นี่ก็พระพุทธนาคปรก พระพุทธนาคปรกก็มีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญนำกันค่ะ ทั้งนั้นหอระฆัง อนุโมทนาบุญร่วมกัน คือบริเวณหน้าวัดค่ะ นี่หน้าวัด ด้านหลังวัดก็มีนะคะ <coughs> โอ้ย ดอกแคแม่ค่ะ ดอกแค ดอกแคป่าเยอะแยะเลย นี่ดอกหยังน้อนี่เนาะ ดอกหยังน้อเพิ่นเอิ้น แล้วบ่รู้จักชื่อดอกอันนี้ค่ะ ดอกอีหยังบุ บ่รู้เรื่อง พามาบริเวณวัดทางนี้เนาะค่ะ นี่ก็ประตูโค้งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่ง นี่ก็ประตูโค้งอีกด้านหนึ่งค่ะ มีสองด้าน เข้าด้านใดก็ได้ จะไปบริเวณหลังวัดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งบริเวณหลังวัด แม่พรรณีสิพาไปเบิ่งบริเวณทางหลังวัด อันนี้ด้านหลังค่ะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังวัดค่ะ ด้านหลัง อันนี้หลังศาลา ด้านหลังศาลาการประเรียน อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่แหละค่ะ แม่พรรณีก็มาย่างเดินถ่ายรอบๆ วัดให้ดู ต้นโพธิ์ต้นนี้ โอ้ย บ่แม่นสิเป็น โอ้ แต่แม่พรรณีเกิดมา ก่อนแม่พรรณีเกิดอีกเนาะค่ะ ต้นโพธิ์ต้นนี้แม่พรรณีก็ได้ 64 ปีแล้ว ก่อนแม่พรรณีเกิดอีก อันนี้ก็เป็นอันนั่นแหละ มันเนี่ยเป็นนั่น เป็นกาฝาก เป็นกาฝาก เป็นกาฝากลายค่ะ ดอกไม้ดอกไหลอยู่ในวัดเนาะค่ะเนาะ กุฏิแต่ละกุฏิค่ะ พู้นทางนั้นก็มี กุฏิแต่ละกุฏิ กุฏิน้อยๆ มาย่อมมาแย้มค่ะ เฮ็ดไว้ เปาะแอะแปะ ขึ้นเทิงศาลาอีกก่อน เพิ่นอาจสิพาทำพิธีแล้วค่ะบัดนี้ แม่พรรณีก็สิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เข้าพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รับชมช่องแม่พรรณีพาชมค่ะ ก็ให้ได้รับบุญกุศลนำกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ฝากช่องแม่พรรณีพาชมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกคนนี่เด้อค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ